สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมาชวนดื่มน้ำกะทิแทนนมกันครับ ใครที่มีเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากชนิดสกัดเย็นนะครับ ยี่ห้อออสการ์รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย อยู่แล้วเนี่ย ห้ามพลาดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการคั้นกะทิด้วยเครื่องนี้แหละครับ ก่อนที่เราจะไปคั้นกะทิสดๆมาดื่มกันเนี่ยนะครับ เราไปรู้จักสรรพคุณของกะทิกันสักนิดหนึ่งนะครับ ประโยชน์ของกะทิผมอ้างอิงจากหนังสือมาใช้กะทิแทนนมกันเถอะของดอกเตอร์ณรงค์โฉมเฉลาครับ ท่านเขียนไว้ว่ากะทิเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติชนิดเดียว ที่มีลักษณะคล้ายนมแม่ที่สุด และที่สำคัญที่สุด ที่ไม่มีสารอื่นใดเสมอเหมือน คือมีกรดลอริก ซึ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ทารก เหมือนนมแม่ และดีกว่าตรงที่มีมากกว่า กล่าวคือ นมแม่มีกรดลอริกตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กะทิมีกรดลอริก อยู่มากกว่านั้นมาก นอกจากนั้นกะทิยังมีสารอื่นๆที่เป็นประโยชน์แก่ทารก เช่นไขมันโปรตีนน้ำตาล เกลือแร่และวิตามิน ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่านมแม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำ Link ของหนังสือเล่มนี้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลองดาวน์โหลดแล้วลองไปศึกษาดูนะครับ เป็นประโยชน์ต่อเราจริงๆครับ ในการทำน้ำกะทิจากเครื่องออสการ์รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยนะครับ เราต้องใช้มะพร้าวที่เขาขูดเป็นฝอยๆแล้วเท่านั้นนะครับ แหล่งซื้อก็มีตามตลาดสดทั่วๆไป เวลาผมไปซื้อเนี่ย เวลามะพร้าวที่เขาขูดออกมาเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเขาจะบอกว่ามีอยู่สองประเภทด้วยกัน วัตถุประสงค์จะเอาไปทำอะไร ถ้าว่าไปทำ คั้นกะทิ ทำแกง หรือว่าเราจะมาคั้นดื่มอย่างเงี้ยครับ เราก็ใช้มะพร้าวขูดที่มีติดเปลือกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าเผื่อมะพร้าวขูดอีกประเภทหนึ่งเขาจะปอกเอาเปลือกสีน้ำตาลออกไปนะครับ ก็เหลือเหลือแต่เนื้อมะพร้าวขาวๆเนี่ยครับ แล้วเขาก็ผ่านเครื่องขูดได้เป็นฝอยๆอีกทีหนึ่ง แต่ผมไม่เลือกแบบนั้นนะครับ ผมเลือกแบบมีติดสีน้ำตาล เพราะเราจะได้น้ำมันจากมะพร้าวด้วยนะครับ อันนี้มีประโยชน์มากๆ ผมก็ได้มะพร้าวขูดมาแล้วนะครับ ที่ติดเปลือกสีน้ำตาลน้ำตาลก็เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ มันจะมีความมันอยู่ในตัวของเขาเองด้วยนะครับ ตอนนี้ราคาที่ผมซื้อมาก็กิโลละเจ็ดสิบบาทนะครับ ผมซื้อมาสองกิโลครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ผมก็จะใช้ประมาณครึ่งกิโลนะครับ หรือว่าห้าร้อยกรัม ต่อไปเราก็นำน้ำมาผสมนะครับ จะใช้น้ำอุ่นๆหรือว่าจะใช้น้ำดื่มทั่วไปก็ได้นะครับ สัดส่วนเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ถ้าเผื่อมะพร้าวเรา ประมาณ ครึ่งกิโลหรือว่าห้าร้อยกรัมเนี่ยเราก็จะใช้น้ำอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบซีซี คือสัดส่วนอันนี้ผมลองทำดูแล้วดีต่อเครื่องด้วยนะครับ แล้วน้ำกะทิออกมาก็อยู่ใน มีรสชาติเข้มข้นพอสมควร หลังจากเราเติมน้ำไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องคนให้เขาเข้ากัน เพื่อให้น้ำนะครับเขาเข้าไปในเนื้อของมะพร้าวขูดเนี่ยครับ คราวนี้เราก็มาคั้นกะทิด้วยเครื่องออสการ์รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย ได้แล้วนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ เครื่องนี้เขามีหัวปรับแรงดันด้วยนะครับ ในกรณีคั้นกะทิเนี่ยก็ เราปรับไปที่ประมาณสักเบอร์สองก็พอนะครับ เราก็ค่อยๆตักใส่ลงไปช้าๆนะครับ น้ำกะทิก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ เป็นน้ำกะทิแบบสดๆ ที่ประเทศจีนหรือว่าประเทศไต้หวันนะครับ เขาจะมี กะทิพร้อมดื่มนะครับ ใส่กล่องเป็นกล่องพาสเจอร์ไรซ์นะครับ เขาก็จะดื่ม กะทิแทนนมกัน นะกากออกมานี่ก็ แห้งเลยนะครับ นี่ก็เป็นช้อนสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่ช้อนสุดท้ายลงไปแล้วเนี่ยครับ เราก็เปิดให้เครื่องเขาทำงานต่อไปอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ หรือว่าเราจะเปิดหัวปรับแรงดันกากไปที่เบอร์ศูนย์แล้วก็ดึงออกมาเลยก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ให้เครื่องเขา ระบายกากออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็ได้ น้ำกะทิคั้นสดๆออกมาแล้วนะครับโอ้สีขาวเข้มข้นน่าทานมาก แต่ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ เนื่องจากในน้ำกะทิเนี่ยอาจจะมีเศษของมะพร้าวขูดหลงเหลืออยู่ เรามากรองอีกทีนะครับ เมื่อนำไปดื่มจะได้แบบ ลื่นคอมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอลองชิมดูสักนิดหนึ่งนะครับ อือหือ กะทิคั้นสดๆนี่เข้มข้นหวานมันนะครับ เรานำไปผสมเครื่องดื่มก็ได้นะครับรับรองว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆครับ อย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ